สวัสดีครับพี่อาร์มครับ
สวัสดีครับ
โอเคครับวันนี้จาก CHIGEE Thailand ครับวันนี้ผมจะมานำเสนอครับผู้ใช้งานจริงครับจากประสบการณ์ที่เคยใช้รถมาแล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์ของเราตัวนี้นะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับวันนี้เชิญพบกับพี่อาร์มนะครับวันนี้พี่อาร์มจะมานำเสนอตัวไหนครับพี่
อ่า
สินค้า
CHIGEE เอ ไอ โอ ห้า Lite ครับ
อ่าเป็นตัวท็อปสุดของเราเลยใช่ไหมฮะตัวนี้จะมีกล้องหน้ากล้องหลังใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ครับ
พี่อาร์มครับรู้จักกับ CHIGEE ตัวนี้ได้ยังไงครับพี่
พอดีกำลังมองหาจอ จี พี เอส เพราะว่าเราไม่ค่อยจะรู้ทาง
อ่า
แบบเวลาเดินทางเท่าไหร่
อ๋อ
คือคือเริ่มมาจากแบบว่าเราติดมือถือไอ้ไอ้ตรงบาร์เนี่ย
ครับ
เสร็จแล้วเนี่ยมันก็ปัญหาเรื่องความร้อนกับฝน
อ่าความร้อนจะขึ้นที่มือถือใช่ไหมฮะ
อืม ใช่ แล้วก็จริงๆก็หามาสักปีสองปีแล้ว
อ๋อ
ตอนแรกกะว่าจะไปดูพวกมือถือพวกสาย adventure ที่มันถึกๆ
ครับ อ่า
แต่ว่าเราก็พกมือถืออยู่สองเครื่องแล้วไงเราไม่อยากพกหลายเครื่องเพิ่ม
อ่า เออเต็มไปหมดใช่ไหม
ใช่ ก็เลยมาดูแล้วถ้าเป็นจอมันมีจอไหนในตลาดบ้างก็ส่วนใหญ่จะแบบว่าดูหมายถึงระบบปฏิบัติการอาจจะแบบไม่ค่อย smooth เครื่องไม่ค่อยแรงเท่าไหร่จริงๆคืออยากได้แบบแรงๆเหมือนแบบในรถยนต์
<laughs> ครับ อ่าโอเค ครับ
ของถ้าจะใช้เนี่ยคือผมแบบอยากเลือกที่มันแบบว่าลื่นๆดีๆไปเลย
อ๋อ
เอาทีเดียวจบ
คือซื้อที่เดียวให้จบไปเลย
ใช่เจ็บแต่จบ
อ่า <laughs> โอเคนานไหมพี่ก่อนจะมาตัดสินใจซื้อ
อ่าก็ดูสักสองสามเดือนครับ
อ๋อโอเคแล้วทำไมถึงตัดสินใจเลือกตัวเนี้ยทำไมแบบเอ๊ะตัวเนี้ยอะไรที่แบบเป็นแบบติ้งที่พี่ต้องต้องเลือกแล้ว
เอาจริงๆเหตุผลหลักนี่คืออ่าชอบไอตัวระบบแจ้งเตือนจุดบอด
อ่า
นะเราเราแบบเออเราอยากเน้นปลอดภัยดีกว่า
โอเค อ่าโอเคแล้วมันจะมีตัวแจ้งมาให้ที่หน้าจอใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่ ใช่
โอเคอ่าแล้วก็เดี๋ยวพอพอใช้มาสักพักหนึ่งพี่ข้อดีของมันที่พี่ชอบที่สุดเลย
ข้อดีของมันชอบที่สุดอะมันลื่น <laughs> อารมณ์เหมือนรู้สึกจอดีๆเหมือนในรถยนต์
อ่า ลื่นใช่ไหมฮะ อ๋อทัชสกรีนลื่นเลยใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
ใส่ถุงมือทัชได้ไหมครับพี่
ได้ครับ
ได้อยู่เนาะโอเคแล้วก็ข้อเสียก็เกี่ยวกับพวก
ข้อเสียคือราคาสูง
<laughs> โอเค
<laughs> ครับเอาจริงๆมันก็คุณภาพก็ตามราคาผมว่า
ครับอืม
ผมว่าก็คุ้มครับ
คุ้มใช่ไหมครับอ่าแล้วก็มีคำถามที่พบบ่อยคือกันน้ำอ่าพี่อาร์มเคยลองลุยฝนหรือยังฮะ
เอาลุยฝนเอาเรียกว่าจอดตากฝนดีกว่าแล้วก็จอดตากแดด
ครับ อ่า
เอาที่แบบว่าถ้าวิ่งตากฝนจริงๆยังไม่เคยแต่ว่าเคยเอาลองเอาน้ำเทดู
อ่า
ก็โอเค
มีปัญหาอะไรไหมฮะ
แล้วก็จอเปียกแต่ว่าเรายังสัมผัสได้ปกติเลย
อ่าโอเคไม่มีแบบช็อตไม่มีอะไรเลยอ่า
มันมันไม่มีเด้งไม่มี ไม่มีไม่มีเหมือนมือถือแบบเด้งไปวุบวับไม่มี
อ่าอันนี้คือ smooth เหมือนเดิม
ใช่
อ๋อโอเค หลักๆไม่มีข้อเสียให้ผมเลยเหรอ <laughs> สักข้อหนึ่ง
จอจอสวยเกิน
<laughs> ของแต่งเยอะเกินใช่ไหม
<laughs> ครับ
โอเคของพี่อาร์มได้แต่งซื้อมีพวกรีโมทอะไรไหมฮะ
อ่ามีครบเลยก็
อืม
มีมีรีโมทมีไอ้วัดลมยางด้วย
ครับอ๋อใส่ลมยางด้วย
ใช่
โอเคแล้วเป็นยังไงบ้างพี่
ว่าค่อนข้างพอใจอะ
อืม
แต่จริงๆอันนี้คือผมก็เพิ่งเคยใช้ครั้งแรกด้วยเพราะว่ามอเตอร์ไซค์เนี่ยผมก็เพิ่งมาขี่
อืม ครับ อ๋อเพิ่งลองเพิ่งเพิ่งมาขี่มอเตอร์ไซค์เหมือนกัน
ประมาณปีสองปี ใช่
โอเคอันนี้แนะนำเลย
มาหา คันแรกก็มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเลย
<laughs> อ่าโอเคจากที่ใช้มาทั้งหมดเนี่ยครับเอ่อพี่อาร์มพอใจไหมฮะกับกับสินค้าที่เราขายอยู่ตอนนี้
รู้สึกคุ้มคุ้มค่าเงินครับ
คุ้มไหมอ่า คุ้มกับเงินที่เสียไปใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคอันนี้คือบอกก่อนว่าเราไม่ได้เตรียมกันนะ <laughs> โอเคตอนนี้พี่อาร์มคิดว่าคุ้มแล้วครับพี่อาร์มคิดว่าอยากจะบอกต่อกับเพื่อนไหมฮะ ป้ายยามีมีป้ายยาเพื่อนไหม
ก็ มีมีบ้างแล้ว
<laughs> เพื่อนมีหลายคนที่สนใจไหมฮะ
<laughs> ก็มีบ้างครับ
อืมส่วนใหญ่ติดเรื่องอะไรพี่ที่เขายัง
น่าน่าจะเป็นราคาแบบว่าถ้าบอกก็โอ้ทุกคน
อ่าส่วนใหญ่เป็นเรื่องราคาใช่ไหมฮะโอเคก็เป็นแค่นี้แต่เรื่องคุณภาพพยายามรับประกัน
ใช่ ใช่
ใน <laughs> นี้ก็พอประมาณหอมปากหอมคอนะครับ
ครับ
ก็เอ่อวันนี้ ประมาณนี้เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวเราไปดูรถพี่อาร์มกันว่าติดตั้งแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับโอเควันนี้ไปครับ